ความคิดขณะนี้คบได้ไหม เป็นกุศลก็เป็นพักๆเป็นอกุศลก็พัก สลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป แล้วผลของมันจะมั่นคงขนาดไหนคิดดูใช่ไหม ผลของเจตนาเหล่านี้จะไปมั่นคงอะไรนักหนา เมื่อเหตุเนี่ยไม่มั่นคงผลก็ย่อมไม่มั่นคง เคยได้ยินสำนวนที่ว่าปู่ของปู่ของปู่ของปู่ก็ตายมาหมดแล้วแม่ของแม่ของแม่ย่าของย่าของย่าตายมาหมดแล้วลูกหลานจะไปเหลือเลย มันก็ตายตามกันไปหมดนั่นแหละอันกรรมก็เหมือนกันมันมันอายุสั้นนิดนิดหน่อยหน่อยเท่านั้นเองอันผลของกรรมเนี่ยนะ เราดูเหมือนมันยาวเหลือเกินนะมองกันเหมือนเที่ยงเลยอ่ะ นี่คือในสายตาของเราเองอะนะทีนี้ในสายตาของเทวดาชั้นจาตุมมหาราชเขาอายุประมาณเก้าล้านปีมนุษย์ร้อยปีเหรอ เขาคงขำหน้าดูเลยนะทำไมมันสั้นขนาดนั้นอ่ะเหมือนน้ำค้างบนยอดหญ้านิดเดียวอ่ะอาทิตย์ขึ้นมาเนี่ยก็จางหายไปแล้ว เพราะฉะนั้นกิจที่พึงประพฤติก็คือความไม่ประมาทอายุทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยเป็นของที่สั้นเป็นของที่น้อย สิ่งเหล่านี้ก็เป็นความจริงแต่ความจริงที่ มีชาติเป็นธรรมดา มีชรามีพยาธิมีมรณะมีโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าหากว่าไม่เป็นอารมณ์ของปัญญา อวิชชาก็เกิดแทน นี่ถ้าอวิชชาเกิดแทนเนี่ยนะถ้าอวิชชามันเกิดมากๆเข้า วันนี้นั่งดูไอ้สุนัขที่ที่บ้านโยมการ นะนี่มันโมหะชัดๆนะมันก็นอนมันไม่ได้คิดอะไรสักอย่างเลยนะ หนักไปในทางอุทธัจจะกุกุจจะ ใช่ไหมสมมติว่าในความคิดของมันจะคิดถึงอะไรบ้างนะ นะเราเคยคิดไหมเออสุนัขมันก็เห็นเราก็เห็นเออถ้าสุนัขเห็นมันจะคิดยังไง จิตกี่ดวงที่จะทำให้คิด คือเราอย่าไปมองเป็นเรื่องเป็นราวแบบเหตุผลแบบเราคิดอะนะที่เป็นบัญญัติอะมองโดยสภาวะปรมัตถ์ว่าในขณะที่สุนัขเห็นเนี่ยเออมันนอนคิดเนี่ย นั้นส่วนใหญ่ก็เป็น โลภะกับโมหะ โลภะก็ประเภทอุเบกขา ส่วนใหญ่ก็ประเภทโมหะเกิดขึ้น ทีนี้ถ้าหากว่าได้อารมณ์แมววิ่งผ่านมาปั๊บโทสะเกิดทันทีเลยนะรีบกระโจนไปเลย โทสะมูลจิตก็เกิดสืบเนื่องเสร็จแล้วก็มานอนโมหะต่อไปอีก วันๆก็อยู่อย่างนั้นนะ แล้วเมื่อไหร่ชีวิตสิ้นสุดแห่งความเป็นสุนัขปั๊บเออจากสุนัขจะไปไหนต่อ ก่อนจะมาจากสุนัขนี่แสดงว่ามาไม่ดีแน่นอนแล้วถ้าจบจากสุนัขแล้วจะไปไหนต่อ ปฏิสนธิในภพใดกรรมอะไรที่จะให้ผลต่อไปอีก ก็บอกว่าโอ้โหมันมันน่ากลัวเหมือนเราเปี้ยเลยเราก็เหมือนกัน ถ้าเราปล่อยความคิดดูอะไรเพลินๆนะ โดยสภาวะปรมัตถ์คือจิตเจตสิกแล้วเราไม่ต่างจากเขา เมื่อไม่ต่างจากเขาเนี่ย สรณะที่พึ่งของเราคืออะไร ฉะนั้นถ้าหากว่าของเราไม่มีคำสอนของพระผู้มีพระภาคนะ เราจะปล่อยความคิดของเราอย่างนี้ไปอีกนะ ปล่อยทั้งกายกรรมปล่อยทั้งวจีกรรมปล่อยทั้งมโนกรรม เมื่อปล่อยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมยุงมาก็ตบแผลเข้าไปปาณาติบาตอีกแล้ว เหตุให้ตกนรกและอายุสั้น ทีนี้พอมาอายุสั้นใช่ไหมเข้าไปเกี่ยวข้องถ้าลูกเกิดมาอายุสั้นเนี่ยมีลูกคนเดียว อายุสองขวบตายเงี้ยแม่จะเสียใจขนาดไหนนะ พอตายไปปั๊บเนี่ย ตัวเขาเองก่อนจะตายเขาก็ทุกข์เต็มทีแล้ว แล้วก็ยังพาความทุกข์ของคนรอบข้างให้ทุกข์ตามไปด้วย นะอายุสั้นนั้นก็มาจากปาณาติบาต นั้นปาณาติบาตนั้นถ้าเราศึกษาเข้าใจแล้ว ถ้าสังวรสำรวมระวังเป็นมหากุศลอย่างมากมายมหาศาล